คุณผู้ชมคะตื่นขึ้นมาไม่รู้ว่าจะตกใจอะไรก่อนดีระหว่างฝุ่น PM 2.5 กับค่าทองคำ
ครับ โอ้โหพุ่งสูงปรี๊ดพอๆกันเลยนะ
โอ้โหดิฉันตกใจมากเพราะเรื่องของเรื่องคุณผู้ชมคะเช้าวันนี้เนี่ยราคาทองเนี่ยพุ่งมากค่ะว่ากันว่าพุ่งไปประมาณ
เออ
2,000 บาทเลยทีเดียวค่ะ
โอ้โหนี่ทะลุ 75,000ไปแล้วเหรอ
นี่เป็นทองล่าสุดนะ ใช่คุณผู้ชมคือราคาทองคำเปิดตลาดเช้าวันนี้พุ่งไปรวดเดียว
โอ้โห
1,300 บาทแต่ยังไม่หยุดนะบอกค่ะว่ายังไม่หยุดเพราะว่ามันทยอยปรับขึ้นลงนะคะทำสถิติสูงสุดเป็นประวัติการณ์เลยหรือว่านิวไฮติดต่อกันเป็น 14 ครั้งแล้ว
ครับ
โดยราคาทองคำแท่งขายออกทะลุไปที่บาทละ 77,000 บาทส่วนทองรูปพรรณขายออกอยู่ที่บาทละ 77,800 บาทตอนนี้ทะลุไปแล้วนะคะแต่ว่าเมื่อสักครู่เนี่ยก็ลดลงมาเล็กน้อยลงเหลือ ทองคำแท่งขายออกอยู่ที่บาทละ 76,800 บาท
ลงไป200
แล้วก็ทองรูปพรรณเนี่ยอยู่ที่ 77,600 บาทก็ลงไป 200 บาทนะคะแต่ก็ถือว่ายังแพงมากแพงสุดๆเสียดายจังเลยที่ขายไปก่อนหน้านี้ซึ่งปัจจัยหลักๆที่ทำให้ทองขยับขึ้นแบบนี้เนี่ยมาจากการให้สัมภาษณ์ของทรัมป์นี่แหละค่ะที่บอกว่าล่าสุดมีการส่งสัญญาณเลือกประธานธนาคาร กลางสหรัฐหรือว่าเฟดคนใหม่ที่มีผลต่อทิศทางการปรับดอกเบี้ยนโยบายทำเอาหลายคนจับตาคืนนี้ว่าผลการประชุมของเฟดจะออกมาเป็นอย่างไรแต่ที่รู้ๆนักวิเคราะห์หลายคนออกมาเตือนเลยนะนักลงทุนทั้งหลายแหล่นักลงทุนทองระยะสั้นคุณต้องระมัดระวังนะเพราะว่าทองขึ้นขึ้นลงลงแบบนี้อาจจะเจ็บตัวก็ได้นะ
อืม อืม ใครที่ใจไม่แข็งไม่หนักแน่นพอเนี่ยอาจจะมีอาการใจแกว่งได้เพราะว่าทองขึ้นปุ๊บจู่ๆทองลงใจมันสั่นนะคุณสจี
นี่ทำพูดอะไร
เนี่ยนี่ใจสั่นรีบขายก่อนเนี่ยใช่ไหม
คือทำเนี่ยแบบต้องบอกว่าเขาแบบมีอิทธิพลมากเลยนะพูดอะไรปุ๊บเนี่ยราคาทองเนี่ยจะขยับตามสิ่งที่เขาพูดเลยเหรอ
ครับ
นะ
ก็ต้องรอดูนะเดี๋ยวจะใกล้ตรุษจีนไงนายกสมาคมทองบอกว่าโอกาสจะขึ้นถึง 200,000 มีหรือเปล่า
โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอคุณ
ครับ
เกินไปหรือเปล่า
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ